กลับเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับสำหรับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก สนาม เอส ซี จี Stadium ของเราก็กลับมาอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับ เป็นฟุตบอลนัดดาร์บี้แมตช์ศึกแจ้งวัฒนะนะครับ สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะพบกับทีม ที โอ ที เอส ซี ครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางเข้าสู่ภายใน เอส ซี จี Stadium นะครับ ก็ได้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยทั้ง เจ็ด ราย เดินทางกลับมาช่วย สโมสรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกมการแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา ดรากันทารายิสนั้นติดโทษแบนนะครับ ไม่สามารถคุมทีมข้างสนามได้ สอง นัดด้วยกัน หลังจากที่ไปเตะขวดน้ำในเกมพบกับโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีนั่นเองครับ แต่เนื่องจากว่าสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะต้องมีโปรแกรมกลางสัปดาห์ในฟุตบอล เอฟ เอ คัพด้วย และสุดสัปดาห์จะพบศึกใหญ่เมื่อจะออกไปเยือนทีมชลบุรี เอฟ ซี นะครับ เพราะฉะนั้นเกมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา ดรากันทารายิสก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ตัวนักเตะบ้างบางตำแหน่งนะครับ เพื่อให้สมดุลกับเกมกลางสัปดาห์ และก็เกมสุดสัปดาห์ที่จะมาถึง คู่นี้ทำการแข่งขันกันค่อนข้างดึกนะครับ ยี่สิบนาฬิกาหรือ สองทุ่ม แหม่ และแข่งวันอาทิตย์ด้วยนะครับ ก็จะมีแฟนคลับหลายต่อหลายคนไม่สามารถเดินทางมาชมเกมในนัดนี้ได้นะครับ เพราะกว่าจะเลิกเนี่ยก็เกือบจะเที่ยงคืนเลยละครับคุณผู้ชม นี่คือก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นสักประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เมืองทองทีวีของเราตามไปเก็บภาพสาวกกิเลนผยองก็หนาตาพอสมควรนะครับ ค่าเฉลี่ยของคนดูเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ราวๆ หกพันห้าร้อย กว่าคนได้ครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ดึก แล้วก็ ที โอ ที เองก็ไม่ได้มีแฟนคลับมากมายนะครับ ก็เลยทำให้ หกพันห้าร้อย คนเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าพอใจนะครับ เช่นเคยนะครับ สโมสรกิเลนผยองของเราก็จะมีน้องๆเยาวชนเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาเชียร์หนาตาอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ <laughs> มีเบอร์สกรีนเป็นวุฒิชัยทาทอง แม่ หาได้น้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์สิบ เบอร์เจ็ด เบอร์ยี่สิบสาม เบอร์ยี่สิบ นะครับ เมื่อสักครู่เป็นแฟนคลับของพี่ก๊อฟวุฒิชัยทาทอง พอใกล้เกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นนะครับ แฟนคลับก็เริ่มทยอยกันเข้ามาหนาตาหนาตาขึ้นมากเรื่อยๆครับ นี่คุณแม่ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์วันนี้พี่ตองยังไม่พร้อมสำหรับการลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ น่าจะฝึกซ้อมให้หนักมากกว่านี้ แล้วก็มีความมั่นใจมากกว่านี้ ซึ่งโปรแกรมคร่าวๆที่พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์จะกลับมาก็น่าจะเป็นเกมที่เราจะออกไปเยือนชลบุรี เอฟ ซี นั่นเองครับ แต่ถึงกระนั้นก็ดีนะครับ สโมสรกิเลนผยองของเราก็มีผู้รักษาประตูฝีมือดีๆอยู่หลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นพี่ตามวิษณุศักดิ์แก้วเรืองหรือเจ้านุกจักรีนิ่มนวลนะครับ ไว้ใจได้ทั้งคู่ เราพาคุณผู้ชมมาโซนเวสต์กันบ้างนะครับ แฟนคลับหนาตาพอสมควรเมื่อใกล้เวลาการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ก็เป็น นักศึกษาฝึกงานของ บริษัท เอส ซี จี นะครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับ แต่ว่าอยู่ในละแวกอาเซียนนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม แล้วก็เมียนมานะครับ นอกจากจะเดินทางมาฝึกงานที่บริษัท เอส ซี จี แล้วนั้นนะครับ พวกเขาก็ได้มีโอกาสในการแวะเข้ามาเยี่ยมชมสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราด้วยแหละครับ ดูแต่ละคนนี่แบบตื่นเต้นนะครับ กับการที่จะได้ชมเกมแข่งขันฟุตบอลไทยลีกครั้งแรกของพวกเขา เราแวบเข้ามาดูในร้านขายของที่ระลึกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็มีเสื้อผ้าที่ลดราคาอยู่เยอะพอสมควรเลยละครับ ยิ่งเสื้อรุ่นเก่าๆนะครับ ราคาแค่ ห้าร้อย บาทเองนะครับ แฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราคนไหนที่ยังไม่ได้จับจองเป็นเจ้าของ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นชุดแข่งใหม่ก็ได้นะครับ เป็นชุดแข่งคอลเลกชันเก่าๆ ก็สามารถใส่มาเชียร์สโมสรกิเลนผยองของเราได้เช่นกันครับ <laughs> ตากล้องของเมืองทองทีวีของเราจะเข้าไปใกล้น้องเขาสักขนาดนั้น แหมน้องเขาก็ถึงกับตกใจเลยล่ะครับ เข้าไปใกล้กันซะเหลือเกินนะครับสำหรับตากล้องของเรา เราพาคุณผู้ชมเข้ามาสู่ภายในสนาม เอส ซี จี Stadium กันดีกว่านะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นวิษณุศักดิ์แก้วเรือง สอง เซนเตอร์นะครับ เป็นอาทิตย์ดาวสว่าง แล้วก็สราวุธกัลยาณบัณฑิต มีการ rotation เพื่อพักนาโออากิอาโอยามะไว้เกมกลางสัปดาห์นะครับ แบ็คขวาปีพลพานิชกุล แบ็คซ้ายคิมดองจิน มิดฟิลด์ตรงกลางสารัตอยู่เย็น กัปตันโก้ดัสกรทองเหลา แล้วก็ตัวรุกฝั่งขวานิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ฝั่งซ้ายเป็นธีรศิลป์แดงดานะครับ หน้าเป้าคู่เป็นเคลตันซินวา แล้วก็ชนนันท์ป้อมบุปผาครับ ที โอ ที เอส ซี นั้นก็มีอดีตนักเตะเก่าของสโมสรกิเลนผยองของเราอยู่ด้วยนะครับ ผู้รักษาประตูพิระวีระเกิดพุทธานะครับ ก็ได้กลับมาเยือนสโมสรเก่าอีกครั้งหนึ่ง เริ่มเกมการแข่งขันครับ เป็นกิเลนผยองได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากทางฝั่งขวามือไปซ้ายมือทางจอโทรทัศน์ครับโอกาสลุ้นแรกเป็นของทีมเยือนครับ ที โอ ที เอส ซี มีโฉบมาโมงนะครับ ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบ สุภกิจเนียมคง ชนะนันท์ป้อมบุปผามีพื้นที่เลี้ยงจี้ตัดเข้าไปแล้วก็ใส่ด้วยขวาเต็มๆ แต่ว่ามันติดไซก้อยครับ บานออกหลังไปแหมเป็นการทักทายที่น่ากลัวทีเดียว ชนะนันท์อีกครั้งหนึ่งครับ ไปรับบอลทางฝั่งขวารอเพื่อนเติม ปีพลพานิชกุล คลอสมาเสาไกล เดชกรทองเหลาพยายามจะแย่งโมง กับผู้เล่น ที โอ ที ได้เตะมุมนะครับ ธีรศิลป์ทำชิ่งกับดัสกร ดัสกรต้องคืนให้ธีรศิลป์อีกครั้งหนึ่งครับ ธีรศิลป์ยกบอลไปเสาไกล ปิยพลพานิชกุลแอบขึ้นมาโมง แม่อุตส่าห์ทิ้งตัวโมงเต็มๆแล้วนะครับ แต่บอลไปเข้ามือวีระเกิดพุทธาลูกฟรีคิกของ ที โอ ที เอส ซี ครับ ยังไม่ตรงกรอบฟรีคิกระยะหวังผลของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด กะจะโยนไปให้สราวุธกัลยาณบัณฑิตนะครับ แต่สกรทองเหลา แต่ว่าผู้เล่นของ ที โอ ที เอส ซี เองก็ไปชนกัน ต้องเบรกเกมสักครู่ สารัตอยู่เย็นวางบอลมาให้กับคิมดองจิน มีฟาวล์กันเกิดขึ้นนะครับ ผู้เล่นหมายเลข สามสิบสอง มีโชคมหาสรานุกุลนะครับ เหมือนไปผลักคิมดองจินนะครับ แล้วเป็นในเขตโทษ ผู้ตัดสินมานพปานสาครก็เป่าเป็นจุดโทษทันทีแล้วครับ เป็นเกรตันซินวาครับ แม่แปรเล่นมุมเข้าไปผ่านมือวีระเกิดพุทธาให้ เอส ซี จี ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้ได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่สารัตอยู่เย็นวางบอลไปให้กับคิมดองจิน แล้วเป็นมีโชคนะครับ มือเร็วไปนิดหนึ่งครับ ไปผลักคิมดองจิน ก็เลยทำให้สถานการณ์ของทีมเยือนตกเป็นรองทันทีครับ ทั้งที่เกมก่อนหน้านี้ก็สูสีกันนะครับ มีโอกาสพอๆกันทั้งคู่ เคลตันซินวาครับทำประตูต่อเนื่องในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาและ กลับมา ในเกมไทยลีกก็ทำได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เป็นลูกที่ห้าของเจ้าตัวในซีซั่นนี้แล้วนะครับ โอกาสลุ้นของ ที โอ ที บ้างครับ มีโชคตวัดเข้ามา อื้อหือ ยังดีครับ ลูกยิงของ ที โอ ที นั้น อาทิตย์ดาวสว่างครับ ทิ้งตัวบล็อกเต็มๆ เจ้าตัวนอนเจ็บไปเลยทันทีครับ แม่ แต่บล็อกสวยครับ ทีมกิเลนผยองของเรายังไม่เสียประตู แล้วโอกาสช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาแรกครับ ชนะนันท์บังบอลได้ดี แต่ยิงด้วยขวามันหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ จบครึ่งเวลาแรกครับ เป็น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั้นนำทีม ที โอ ที เอส ซี ในศึกดาร์บี้แมตช์แจ้งวัฒนะอยู่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ครึ่งหลังครับธีรศิลป์แดงดา มีเพื่อนเติมฝั่งซ้ายครับ เคลตันซินวาลองกด ยิงไกลดูบ้าง แม่บอลตกพื้นกระเด้งไปเข้ามือวีระเกิดพุทธา เคลตันอีกครั้งหนึ่ง แม่วันนี้โดดเด่นจริงๆเลยล่ะครับ เคลตันซินวา ทิติพันธ์แตะเข้าซ้าย โอ้โห อาจจะไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไปตรงตัววีระเกิดพุทธาหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับ พัก ทิติพันธ์แล้วก็ให้ มาริโอยูรอฟสกี้ลงมาเล่นแทนนะครับ โอ้โห เคลตันแตะกระชากไปสุดเส้นหลัง ตวัดเข้ามา ตั้งใจจะให้ธีรศิลป์แดงดาครับ แต่บอลมาไม่ถึง ปิยพลยังไปฉกบอลมาได้ แม่ คาวามูระต้องตัดสินใจเตะออกข้างไปก่อนครับ ที โอ ที เอส ซี บ้างนะครับ ได้มีโอกาสส่องแล้วครับ ไม่มีใครประกบหมายเลข สิบสี่ พงศกรสี่รอดครับ เฉียดเสาไปได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ ที โอ ที เอส ซี หลังจากนั้นอาทิตย์ดาวสว่างเล่นต่อไม่ไหวนะครับ มีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่า ต้องส่งนาโออากิอาโอยามะลงมาเล่นแทนในช่วงกลางครึ่งเวลาหลังครับ ปิยพลพานิชกุลคลอสบอลไปเสาไกล โอ้โห มาริโอยูรอฟสกี้เทคตัวได้โมงครับ แต่โหนไปนิดนึง ที โอ ที เอส ซี บ้าง ลูกฟรีคิกแม่ยังดีครับ วิษณุศักดิ์แก้วเรืองเนี่ย super save เลยล่ะครับ ปัดออกหลังไป เผลอไปไม่ได้นะครับ ที โอ ที เอส ซี มีทีเด็ดจากการยิงไกลครับ ปิยพลพนิชกุลอีกครั้งหนึ่งครับ เติมมากะจะจ่ายให้กับชนานันท์อ้าวยังเคลียร์กันไม่ขาด บอลมันคลุกคลิกไปมา ชนานันท์จะมีโอกาสโฉบครับ แต่ได้ยินเสียงนกหวีดดังขึ้น เป็นจังหวะล้ำหน้าของชนานันท์ป้อมบุปผา ธีรศิลป์แดงดาฉกบอลมาได้สวยครับ จ่ายไปทางฝั่งซ้ายให้กับมาริโอยูรอฟสกี้ เจ้าตัวตัดสินใจยิงทันที ต้องการจะกลับมาเป็นมาริโอคนเดิมนะครับ ซ้ายข้างถนัดแล้วนะครับ แต่น้ำหนักมันเบาไปแล้วก็ไม่ตรงกรอบ หลังจากนั้นชนะนันท์ก็ถูกพักนะครับ แล้วก็เป็นวุฒิชัยทาทองลงมาเล่นแทนครับ วุฒิชัยทาทองได้บอลทันทีครับ ให้กับธีรศิลป์ ธีรศิลป์เปลี่ยนข้างไปให้มาริโอแปะคืนมาตรงนั้นมีเคลตันซินวายืนโล่งๆ โอ้โห แม่ทำชิ่งกันสวยงามมากๆ ลูกที่สองของเคลตันซินวาครับนี่ครับธีรศิลป์แดงดาเปลี่ยนไปให้มาริโอยูรอฟสกี้แล้วเล่นง่ายเลยล่ะครับ แปะด้วยซ้ายแล้วตรงนั้นเคลตันโล่งทันทีครับไม่มีใครประกบแล้วเจ้าตัวก็ยิงเข้าไปตรงตะข่ายนะครับ เป็นลูกที่หกของเจ้าตัวในซีซั่นนี้แล้วก็เป็นลูกที่สองในเกมนี้สำหรับเคลตันซินวานะครับ อืมจริงๆแล้ว ที โอ ที วันนี้ก็มาเล่นเกมรับได้ดีนะครับแต่ว่าการเข้าทำเมื่อสักครู่นะครับเป็นการเล่นน้อยจังหวะแล้วก็ทำให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดได้ลูกที่สองทันทีครับ ที โอ ที เอส ซี บ้างนะครับแหมลูกยิงของมีโชคเนี่ยมันปลิ้นๆนะไม่ตรงกรอบ เคลตันซินวาวางบอลไปทางฝั่งซ้ายครับวุฒิชัยทาทองยังได้บอลอยู่แล้วมีวิ่งโฉบนะครับแต่ว่าให้เป็นเคลตันซินวาครับแล้วยิงด้วยซ้ายเสาแรกโอ้โห แม่จะคมไปไหนครับวันนี้เคลตันซินวามาดูนะครับเป็นคนเปิดให้วุฒิชัยเองและโฉบครับแอบแนวรับของทีม ที โอ ที เอส ซี แล้วใส่ด้วยซ้ายเสาแรกแบบนี้ครับผ่านมือวีระเกิดพุษาเข้าไปแฮตทริกครับเคลตันซินวายิงคนเดียวสามลูกในเกมนี้แล้วก็เป็นลูกที่เจ็ดของเจ้าตัวในการลงสนามสิบเอ็ดนัดในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับ แม่เริ่มกลับมาเป็นเคลตันซินวาคนเดิมแล้วนะครับมีโอกาสได้จบนี่เป็นเข้าครับ ยังไม่จบครับมาริโอยูรอฟสกี้วางบอลให้กับวุฒิชัย เจ้าตัวพยายามจะหม่งชงให้กับธีรศิลป์แดงดาแต่บอลมันไม่เป็นใจครับรวมไปถึงจังหวะสุดท้ายของวุฒิชัยทาทองอีกครั้งหนึ่งครับแม่กดด้วยขวาเต็มๆแต่วีระเกิดพุษาก็ปฏิเสธลูกยิงของวุฒิชัยทาทอง มาริโอพยายามจะชงธีรศิลป์ครับยิงให้ได้สักลูกธีรศิลป์ ดึงเข้าขวา แต่คาวามูระเนี่ยฮะทางบอลแกได้ครับแม่บล็อก ลูกยิงของธีรศิลป์ไว้ได้แล้วก็ซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากวุฒิชัยทาทองก็ไม่ตรงกรอบแล้วครับโอกาสสุดท้ายของ ที โอ ที เอส ซี นะครับพนมกรสายสอนกดด้วยขวาโอ้โหตรงตัววิษณุศักดิ์แก้วเรือง ก็หลังจากนั้นอาจารย์มานพ ปานสาครก็เป่า หมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เอาชนะทีม ที โอ ที เอส ซี ไปได้ สามประตูต่อศูนย์นะครับขึ้นไปรั้งรองจากฝูงตามหลังทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นล่ะครับ